นี่แหละครับมาแล้วอีกคันนะครับดีเซลนะครับหาดใหญ่
เดี๋ยวจับคู่แรกก่อนฮะคู่แรกครับฟังฮะ
สะดีเซลหาดใหญ่
โอเว่นครับ
ครับ
หมายเลข7ครับ
หมายเลข7 ครับ
เนี่ยโดนขึ้นมานะครับ
หมายเลข7 เจอกับ
ขับรถเข้าเลย
หมายเลข5ฮะ
จับแล้วนะเลขที่ออกฟังให้ดีครับ
7เจอ5ครับ
แล้วแท็กคือสลับแท็กเหรอ
4เจอ 4เจอ8ครับ
4 เจอ 8 ขับรถเข้ามาเลย
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
4เจอ8ครับ
ครับ
3เจอ 3เจอ2ครับ
มีการนะโอ้โหมีการเขย่านะ โอ้โห
โอ้ยอูช่างขวัญครับ ขอเสียงตบมือหน่อยแล้วเนี่ยฮะรถโอเพนสุดยอดครับ
เยี่ยมเยี่ยม
คู่ที่สุดท้ายครับ
โอ้โห ดูบอดี้นะฮะ
คู่สุดท้าย1 เจอ6 ครับ
นี่เป็นอีซูนะฮะดีเด็ด
คู่สุดท้าย1เจอ6
เยี่ยมครับ
1 เจอ6
สหดีเซลหาดใหญ่นะครับโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากถือว่าเจ๋งนะครับโอ้โห
โอ้โห
สะดุดเลยแล้วเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอด
คู่แรกเตรียมตัวครับคู่แรกเตรียมตัว
โอ้โหหลบ
ไม่มาไม่รู้เราต้องมาเยี่ยมชมกับงานแห่งนี้นะครับครั้งที่1นะครับต้องมีครั้งที่2
แถว
3 4 5นะครับเป็นรุ่นที่2นะเบอร์ 5นี่
7 เจอ 5
ฮะ
เฮ้ยป๊อปซ้อมเหรอ ซ้อมนะ
ซ้อมอยู่นะครับซ้อมอยู่
EP เฮ้ยซ้อมคือชีไฟไปเลยนะไม่มี EP นะชีไฟเลยไม่มี EP มาดูครับซ้อมที่เจ้าหาเลย เจ้าป๊อปเฮ้ยยังไงยังไง
โหเยี่ยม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  speed เร็วมากครับนี่คันนี้
เอาให้ดีเอาให้ดีเอาขอให้ดีคันหนึ่ง
speed เร็วมาก
เดี๋ยวเพื่อนรออยู่
ลองดูนะครับมีการเขย่าเล็กน้อย นี่ครับตำแหน่งให้ตรงกันนะครับ
วันนี้ผู้ชมหนาตามากเลยนะฮะขอบคุณนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันในงานเสี่ยวัฒน์ โอ้โห
โอ้
เอ้ย
ดูเขาดูเขา
ออกเกียร์ดี เสียงยังไม่ห้อย 2.2 7.7แม่มี11กว่า
นี่นะครับ
ฟังครับ
19 เลยนะ
คันเมื่อกี้นะครับเจ๋งมากความเร็วโห
ฟังฮะ คู่แรกครับ 7แล้วก็2จะไปเจอระหว่าง1กับ6นะครับ
5 เจอ 4
5 เจอ 4 5เจอ4นี่คุณจะวิ่งรอบเดียวนะเพราะคุณได้บายเข้าไปในรอบชิงแล้วคุณวิ่งรอบเดียวคือรู้เรื่องใครชนะเข้าไปชิงที่1นะฮะแพ้ชิงที่3นะครับแล้วคู่ที่2
ครับ แล้ว
2 2จะมาเจอระหว่าง1กับ6นะฮะก็เจอรอบเดียวเหมือนกันใครชนะเข้าไปรอชิงนะฮะ
แล้วเลยนะแท็ก
เอาเรามีบังคับอยู่แล้ว
โอเค
เอามาฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับเจ๋ง
1 กับ 6
ครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย1 กับ 6ไม่ต้องรอฮะ ต่อไปมีหลายรุ่นฮะแพ็กเกจเลยไม่จบเลย ต่อไปเป็นดีเซลใช่ป่ะใช่ป่ะ
ต้องดูนะว่าพื้นเป็นไงบ้างนะครับ staff คอยมาดูอยู่นะว่า
ใช่ฮะจดรายการโอเค
มีเศษอะไรหรือเปล่าอันตรายป่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาเข้ามาแล้วนะครับ
ที่ประกาศนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกอู่ทุกทีมนะครับ
โอ้ยป้ายมาเลเซียหรือเปล่านะครับเนี่ย
หนึ่ง เจอใคร
เจอใครฮะคันนี้วีบอลชอบหาดใหญ่ครับวัว
สะโอ้โห อ๋อ
โอ้โหวัวตัวนี้คอน่ากลัวฮะ เกียร์ชิดไม่รู้ว่าจากสำนักไหนแต่ว่าเกียร์ชิดแน่นอน
ล้อหลังนะสู้ว่ามันโอ้โห
ตัดโดยช่างนนท์อร่อยหัวอ๋อไม่ใช่
มันใหญ่มาก
อ๋อ2 ใน 3ก็คือแท็กบังคับอยู่แล้วแล้วแต่คุณจะเลือกก่อน อ๋อโอเคนะฮะเขาบังคับแท็กเฮ้ยบวกเลย
เอานะครับมาแล้วนะครับคู่ต่อสู้นะครับวันนี้ก็นะครับหมายเลข
พี่สอง สาม พี่สอง
719
ครับ
อ๋อหมายเลขรุ่น 12นะครับรุ่น 12 001นะครับหมายเลขนี้
ไอ้เบอร์ 3ที่เขาพังใช่ไหมครับผมใช่ครับใช่ครับแน่นอนนะพี่แน่นอนครับผมโอเคครับแน่นอนโอเค
ถอยหลังเล็กน้อย นะครับ1กับ6นะครับป้ายชูแล้วนะครับ
วิ่งกัน2 ใน 3นะฮะ
2ใน3นะครับ
เอา สั่งเบอร์พร้อมกันหรือยังไงเอ็มหรือว่าแล้วแต่
รอครับรอคนพร้อมครับ
รอ พร้อมกันนะฮะ
รอคนพร้อม
แท็กเอครับต้นน้อยเสียครับ ใครๆก็รู้จักฮะ
ถอยหลังเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเขย่าไม่กันเขย่า
1 กับ 6นี่ยังตัด4อยู่นะฮะ1 กับ 6หาก่อนว่าใครจะเข้ารอบรองนะฮะ แท็กเอต้นน้อยเสียหาดใหญ่แท็กบีวีบอลช็อปหาดใหญ่ทั้งคู่ครับ
โอ้ต้องเปิดต้องมาเยี่ยมชมดูนะครับที่งานนะงานนี้นะครับ
อ๋อมเป็นเมแน่เลยใช่ไหมน้องโอเค
แล้วก็ที่สงขลา speedway นะครับ
อร่อยครับ ใครๆก็จะเห็นจอดอยู่นะฮะรถต้นนะฮะจอดอยู่หน้าร้านครับทำท่อทำของแต่งของซิ่งติดต่อได้นะครับวีโฟก็เหมือนกันฮะ ขายของซิ่งของแต่ง modify รถแล้วแต่ชอบนะครับดูนะครับถ้าใครชอบใครเชียร์ฮะ รถ modify มา step ก็เท่ากันครับ อยู่ที่ฝีมือกับ ความนิ่งฮะเพราะว่า battle หยุดต้องหยุด โอ้โหขอเสียงปรบมือให้บ้านหน่อยแล้ว ต้นซอยเสียหาดใหญ่
อันนี้ warm นะครับ warm นะครับโอ้โหเยี่ยมมาก
เร็วครับเร็วฮะ
แข่งถึงประเทศมาเลเซียคว้าแชมป์มาแล้ว
เร็วครับวีโฟครับ
ล้อหลังรู้สึกว่ามันใหญ่มากนะใหญ่มาก
วีโฟมีอะไรเกิดขึ้นวะช่างนนท์ บอกแล้วไหนวันไม่ซ้อมพอวันแข่งเข้ามาเลย
น่าสัมผัสล้อหลังนะครับกว้างนะ
ยังไงครับ
ยังไง ว่าไง
ยังไงครับ
เปิ้ลพร้อมแล้วนะครับเราไม่ได้จับเวลาของคุณแล้วนะ ต่อให้เวลาเดี๋ยวผมเช็ค
เข้าไปฮะ2 นาทีครับ service ครับเฮ้ย
เอา ยังไง
180 วินาที3 นาทีครับขอไป3 นาทีฮะ service
เนี่ยครับรถเบิร์ยางแล้วครับ
รอเลยครับ
ช่างเอบอกแล้ว
ดับเครื่องรอเลย
ดับเครื่องรอ
ดับเครื่องรอเลยฮะ3
เฮ้ย
นาทีครับไฟติดให้ผมหน่อย
เอาไฟขึ้นบอร์ดด้วย3 นาที 3 นาที นะ จับเวลาขึ้นบอร์ด3 นาทีโอเคครับเวลาเดินแล้ว
3 นาทีนะครับขึ้นบอร์ดไว้ก่อน
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะช่วยกันดูเรามีบอร์ดให้ดูนะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันสวัสดีครับพ่อ ครับ
บอร์ดเป็นคนนะครับเช็คว่า3 นาทีทำอะไรก็ได้นะครับลองดู
เรามาดูรุ่นสุดยอดของรถนะฮะคือรุ่น Open Unlimited แต่เป็นรถอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าแรงที่สุดเอามาวิ่งดู ไม่จำกัดโบไม่จำกัดเครื่องไม่จำกัดทุกอย่างก็คือ Open ก็คือเปิดนะเปิดหมด
เทียบฮาเทค
Unlimited ก็คือ แล้วแต่จะทำอะไรขึ้นมา ไม่จำกัด
ประกันไหม ไม่ต้องนะโอเค
47 วินาทีแล้วเข้าจะนาทีแรกแล้วนะวีโฟช็อปหาดใหญ่ ต่อไปฮะหลังจากรุ่นนี้นะจ๊ะเป็นกระบะดีเซลล้วนๆสายเบิร์นคอยดูนะครับมันแน่นอน
กระบะดีเซลล้วนๆเลยนะครับ
สุดยอด ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะกับสปอนเซอร์ใจดีทุกคนนะครับ มีบูธอีซูหาดใหญ่สามมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ 1.9 ครับ เป็นรุ่นใหม่กำลังมาแรงสวยมากครับ อย่าลืมนะครับต้องการล้อต้องการแม็กเสี่ยวัฒน์ล้อซิ่งของเราจัดให้จัด
บายเข้ารอบแรกครับ
โอเค เปิ้ลเข้ารอบโดยปริยายฮะแค่เบอร์ยางก็เข้ารอบเลยครับสุดยอด
คันนู้นมันเสียนะครับ
เอา คู่
วีโฟช็อป
ในรอบสี่ฮะคู่ในรอบสี่ ห้าเจอ
คันนี้เข้ารอบไปเลยนะเพราะคันนู้นเสียนะครับไม่สามารถ speed ได้
วีโฟครับ วีโฟเอารถออกนู้นนะฮะ
คันสีดำเมื่อกี้นะครับป้าย
อ้าวสตาร์ทแล้วดิ
สตาร์ทแล้วติดแล้ว
ยังไง
ลองดูครับ ได้แล้วป่ะ
อ๋อ
อ๋อยกเลิกนะไปแล้วเข้าวิกนะ
เข้าวินะ ไม่พร้อมรุ่นนี้ถือว่า
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ดูกันใหม่เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับเป็นรุ่น F5 ฮะ
5เจอ4มา5เจอ4
5 เจอ 4เข้ามาเลย5 เจอ 4เข้ามาเลยด่วนฮะด่วนด่วน เรียก5เข้ามาเลยเปิ้ลรออยู่แล้วใช่ไหม แจกของดีกว่าเว้ย หมูหน้าร้านมันต้องเป็นรถกระบะอย่างเดียว โอ้โหเสี่ยวัฒน์แจกเยอะเลยของเพียบเลยฮะฮอจอยซาดีเซล
อ่า
5 เจอ 4ฮะ5แท็กเอครับ5 เจอ 4ครับ5แท็กเอครับ ใช่ไหม
มาแล้วโกต้อมแสงจันทร์ฟาร์ม
5A
รถเลยรุ่นเดียวกันนะฮะโอ้สเปคเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะครับคันนี้
เราฟังคู่นี้นะฮะวิ่งรอบเดียวนะฮะชนะเข้าไปชิงที่1นะฮะแพ้ชิงที่3นะครับ
โอเคครับ
รอบเดียวรู้เรื่องเลยนะเพราะว่าท่านเข้าบายมาแล้วฟังให้ดีนะฮะเอาให้พร้อม รอสัญญาณเบิร์น
เบิร์นรอสัญญาณเบิร์นพร้อม
รอบเดียวรอบเดียวนะมีการ burn ก่อนนะ
เปิดได้ยังไม่ถึงห้ามเกินไฟ step นะฮะ
ใส่หมวกกันน็อกแล้วนะข้างใน
รถหาดใหญ่ทั้งคู่ครับ ท่านผู้ชมที่ถ่ายนะฮะถ่ายภาพสดหรือว่าถ่ายคลิปตรงท่อนี้ระวังนะเวลาเขา burn ควันออกมาเยอะเลยระวังเข้าตาเสียเลยเข้าตาไม่ดีนะฮะกรุณาหลบด้วยนะ ถอยหลังไปอีกฮะถอยหลังไปอีกได้ไหมป๊อป มันมีเส้นบอกอยู่แล้วน้อง
เอาละครับเริ่มมาเริ่มละ
ได้ไหมเอาถอยหลังอีกดีกว่า โอเคได้น้องเท่ากันนะฮะสัญญาณเบิร์นพร้อมยังเอาผมนับ1 ถึง 3เบิร์นนะ1 2เบิร์น
ล้อโอ้ล้อฟรีมากเลยครับ
ซาดีเทนะฮะต้องแสงฟาร์มปูช่างขวางนักกระทั้งคู่เลย โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยเว้ย Open Unlimited ถึงจะไม่มีเบนซินแต่ว่าดีเซลก็จัดเหมือนกันเว้ย โอ้ยป๊อปเอาจริง <laughs> มาดู
รันเดียวรู้เรื่องนะฮะรันเดียวรู้เรื่องเลยนะเข้าไปชิงเลยนะ
ฝีมือจัดจ้านทั้งคู่ ทีไฟอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ย ใจร้อนเมื่อไหร่ชิบหายไปเลยเนี่ย
ออกไหมนะจ๊ะนะ
เอามาดู พอครับพอเข้าไปพร้อมกันฮะ ทีมงานห้ามจับรถนะพอเข้าไปเสร็จคุณก็ปล่อยนะมันเป็นกติกาสากลอยู่แล้วนะ
อู่ช่างหยกนะครับช่างหยกฝั่งนู้นนะครับ อู่ช่างหยกนะครับ
เอานักแข่งนะผมบอกแล้วฮะพร้อมชูนิ้วโป้งครับสัญญาณผมจะกดไว้ให้
เรือนี้ โอ้ก่อตั้งจริงๆแล้วก่อตั้งจริงดีแต่ว่าปั๊บแรงเหลือเกินออก60 ฟุตน่ากลัวมากยังไงป๊อปหาดใหญ่หรือป๊อปทางเดิมโอ้โห
โอ้โห เยี่ยมเลยนะเนี่ย
ถือว่าป๊อปมันออกรอบหนัก
สุดยอดมันมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับคอยดูว่ามัน
ป๊อปมันออกรอบหนักฮะมันได้เปรียบ 60 ฟุต ผมดูแล้วนะฮะ
ใครระยะเท่าไหร่นะครับ
สุดยอดครับเวลาถือว่า
เวลาเท่าไหร่
ไม่ขาด
ป๊อปรองพี่ต๋องครับ
โอ้โหเยี่ยมมาก
สุดยอดจริงๆเจ้าป๊อป
นั่นแสดงว่าป๊อปเข้าไปรอที่หนึ่ง
ทีมที่หนึ่ง
โอ้นะครับ มีคนมาดูเยอะนะครับ
เข้าเลยครับเข้ามาเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะตอนนี้เวลาก็เกือบ
มีการ ถ่าย
19 นาฬิกาแล้วยังมีอีกรุ่นมันๆรอท่านอยู่ฮะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับใครที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงนี้ออกมาเลย เขาไม่ได้ประชุมอะไรกันนะฮะเขาแข่งรถกันครับสนุก เร็วเร็วเร็ว
ยีแล้วปาก44เลยนะครับเตรียมตัวนะครับ
โอ้โห
ยีแล้วปาก 44 ครับดูรถแรงนะครับ
เป็นรุ่นที่สนุกกันนะฮะ ยีราฟปาก44ผมบอกให้วิ่งไม่ธรรมดา ยินดีต้อนรับทุกทีมนะครับเพื่อนๆทุกคน
จอดรอฮะ
โอ้โหมีนะฮะนี่ฮะเปิ้ลหอยเสีย
จอดรอครับวีโป้ครับพี่เปิ้ลมาจอดรอแล้วฮะ
ครับ ครับผม
ผมให้โอกาสอีกแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะจับเวลาครับพี่เปิ้ลจับเครื่องรอก่อนเลย
ครับผม ฮะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับนี่ผมอ่านไม่เห็นเลยท่านผู้ชมบังผมหมดซะแล้ว ก็มี อะไรวะครับดีเคการ์ดครับ
ยีแล้วปาก 44 นี่สนุกแล้วนะครับนำรถมาจอดโชว์ได้เลยครับนะเล่นสตาร์ทนะครับ
นี่เลยครับรุ่นใหม่อะไรวะ วินเนอร์อันวินเนอร์เหรอฮะสายดีเซลครับบอสช็อปน้ำมันเครื่องไว้นะครับสเปิลทอยเสียพลาสติกเกอร์วีโฟช็อปแล้วก็วินเนอร์เลสซิ่งช็อปแตงโมพาณิชย์ ครับ ตรงไหนฮะ อ๋อ นั่นเหรอมีคนนะพี่ตรงนั้น เฮ้ยเครื่องครับแล้วก็ KJ Modify แล้วก็เสี่ยวัฒน์ล้อซิ่งของเราครับวันนี้จัดหนักจัดเต็ม Drag battle นะฮะสุดยอดของการแข่งขันรถยนต์ทางตรงครับ
แดกแดกแดก
ไม่มีจับเวลา EP ครับงานนี้ชิงไฟอย่างเดียวสุดจริงๆครับงานนี้ เหลือ zero ครับ กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วย พี่ต้อง เดี๋ยวแป๊บนึง เสียวัฒน์เขาตามรายการเปล่าวะวีโก้ไททันเขาถามมา พลิกไปเรื่อยอ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ยีราฟก่อนน่าจะเป็นวีโก้
ไม่ใช่ถ้าเกิดอีกข้ามจะได้ผมจะทำรถก่อนไงพี่วัด ทำเลย ประมาณชั่วโมงทันไหม
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับไปจอดในบูธในเต็นท์ของเพื่อนเขานะครับขอความกรุณานะครับ
อ่ะ
หมายเลขรถของท่านฮะ
รอ พี่ จับเวลาฮะ3 นาทีครับ 180 วินาทีครับ
เอาชุดบอร์ดครับนัด3 นาทีน้อง
วีโปช็อปครับฟังผมครับผมเดินเวลา3 นาทีท่านต้องนำรถเข้ามาจุด stage หน้าเดี๋ยวนี้ฮะ3 เวลาเดินแล้วนะฮะวีโปช็อปครับ
ฮะวีโก้ WXR Thank you very much. Okay, see you tomorrow. Bye bye.
เฮ้ยโอเคครับวีโปนะครับ ไปนะครับ
Okay, thank you, thank you.
ท่อไอเดียไปแล้วนะครับ
ออกแล้วฮะเข้าใจแล้วเมื่อกี้สูงเว้ยชั้น 4